เออ อากาศเนี่ยก็หนาวนะที่ ไอ้ใครวะ ใครเรียกกูวะ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนกับมีคนเรียกลุงเลยวะมันเป็นใครกันวะ หวัดดีทุกคน วันนี้อยู่กับลุงสิงห์อีกแล้วนะเออทุกคนนะ วันนี้ลุงเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในป่าเป็นเวลากลางคืน ในคืนเนี่ยลุงเนี่ยได้ก่อไฟเอาไว้แล้วข้างๆนี่เออ เออเดี๋ยววันเนี้ยลุงเนี่ยจะ นอนค้างในป่า ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะทุกคนนะเออ วันนี้ ลุงเนี่ยได้เอา มีดเนี่ยมาเล่มหนึ่งแล้วก็ เพิ่งจะกินข้าวมานะทุกคนนะลุงเนี่ยเข้ามานอนในป่าเพื่อจะเข้ามา ชมบรรยากาศในกลางคืนในป่ากลางเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ เออเดี๋ยววันเนี้ยลุงเนี่ยจะ ทำการ นอนแล้วก็สำรวจในป่าว่ามีอะไรบ้างทุกคน เออ เออทุกคนตอนเนี้ยไฟที่ลุงก่อไว้เนี่ยมันเนี่ยก็ได้ไหม้ขึ้นแล้วนะ นี่ก็จะเป็นมีดของลุงซึ่งวันเนี้ยลุงเนี่ยได้เอามีดมา เป็นมีดเล่มใหม่นะทุกคนนะซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเอา ไผ่บ้องเนี่ยอ่าเผากันก่อน เดี๋ยวตอนเนี้ยลุงเนี่ยต้องรอให้ไฟเนี่ยไหม้ขึ้นให้เป็นกองใหญ่ๆก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงเนี่ยขอเดินสำรวจป่าก่อนว่าในเนี่ยมันมีอะไรบ้างทุกคน เดี๋ยววันเนี่ยลุงเนี่ยก็จะนอนอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่น่าติดว่ะ แปลว่าตอนเนี้ยไฟที่ลุงเนี่ยก่อเนี่ยมันก็ได้ไหม้ขึ้นแล้วนะทุกคนนะ <coughs> เออทุกคน ตอนเนี้ยช่องของไอ้นกเนี่ยมันเนี่ยได้มอบให้กับลุงแล้วนะทุกคนเนี่ยคงจะไม่ได้เห็นไอ้นกแล้วเนื่องจากว่าไอ้นกเนี่ยมันได้เสียไปแล้วจากเมื่อวานนะทุกคนนะ มันเนี่ยได้มอบช่องเนี่ยให้กับลุงเพื่อเอาไป ใช้สร้างรายได้แล้วก็ให้ลุงเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอในป่า ตอนที่ลุงอาศัยอยู่ในป่ามันได้บอกกับลุงไว้แบบนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงเนี่ยขอเป่าไฟก่อนตอนเนี่ยไฟเนี่ยกำลังจะดับ ดูเหมือนกับว่าเชื้อเพลิงเนี่ยจะหมดแล้ว ทำไมมันติดยากแบบนี้วะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยนะที่น้องเนี่ยได้จากไปโดยไม่ทันตั้งตัว เออติดสักทีแต่ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะติดได้นานแค่ไหน ไฟนี่ก็ติดยากจริงๆเลยเว้ย โอเค ติดสักที วังมึงคงว่าต้องเอาใบไม้เนี่ยมาใส่แล้วแหละ ถ้าไม่มีเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็ไม่น่าติดแล้วแหละ โอ้โหกว่าจะติดแบบนี้แม่ง ยากชิบหายเลยเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะเดินทางไปหาไอ้บุญกันต่อเพื่อว่าจะไป หาอาจารย์คนหนึ่งซึ่งอาจารย์ของลุงเนี่ยนะลุงจะบอกไว้ว่า เขาเนี่ยเก่งมากเลย ตอนเนี้ยนะทุกคน ไฟเนี่ยมันเนี่ยก็ติดดับๆบ้างทุกคน เอออากาศเนี่ยก็หนาวนะที่
มาทำไม
ไอ้ใครวะ ใครเรียกกูวะ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนกับมีคนเรียกลุงเลยวะมันเป็นใครกันวะ เออช่างหาเรื่องจริงๆเลยนะพวกมึงเนี่ยอยากโดนหรือไงวะ เออไฟก็ติดสักที ติดยากแบบนี้นี่ไม่น่าได้วะ เมื่อกี้ใครเรียกวะ เมื่อกี้ใครเรียกกูวะ
มาทำไม
เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ
มาทำไม มาทำไม มาทำไม
ไอ้นี่อยากลองดีกับกูหรือไงวะถึงมาเรียกกูแบบนี้ ทำไมกูจะเข้ามาไม่ได้ในป่าแห่งนี้ พวกมึง
มาทำไม
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม เออเดี๋ยวรอกูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มึงเป็นใครวะทำไมถึงมากล้าเรียกกู
มาทำไม
ไอ้นี่นี่หาเรื่องสักแล้ว อย่าให้กูเจอมึงนะ มึงแน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ อย่าหลบอยู่ในต้นไม้ เสียงมาอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะ
มาทำไม
ทำไมมึงไม่กล้าออกมาหากูวะ อยากจะรู้จริงๆเลยว่ามันจะแน่สักแค่ไหนวะ มึงเป็นใครกันแน่มึงออกมาสิวะ โอ้โหเรียกก็ไม่ออกมา ไม่แน่นี่วะ มึงกล้าลองดีกับกูมึงก็ออกมา คิดจะลองดีกับกูเหรอ
มาทำไม
กูดูเหมือนกับว่ามึงเนี่ยนะช่างจะพูดยากแล้วนะเว้ย อย่าให้กูรู้นะมึงเป็นใครเนี่ยกูจะจับแม่งไปเลยมึงเนี่ย พูดยากจริงๆเลยเว้ยคนมึงเป็นใครกันแน่มึงออกมาดิวะ กูเริ่มจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ป่าแบบเนี้ยกูนอนมาเนี่ยกูไม่เคยเห็นคนเรียกแบบนี้ มันรบกวนกูจริงๆเลยว่ะ ไอ้นี่แม่งกูเริ่มจะไม่ไหวกับมึงแล้วเว้ย เดี๋ยวลองดีกูเหรอ ออกมา มึงอยู่ไหนวะ ไม่แน่นี่ว่าแม่งกูรอตั้งนานไม่ออกมาสักทีเลย มึงคิดว่ากูกลัวมึงหรือไงวะ กูให้มึงออกมามึงไม่ยอมออกมาดีๆ ถ้ากูเข้าไปหามึงแล้วกูเจอเนี่ย กูไม่ปราณีมึงนะเว้ยบอกไว้ให้ก่อน ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่แม่งใครก็ไม่รู้ทุกคนลุงเนี่ยเรียกให้มันออกมาเนี่ยมันไม่ออกมาสักทีเลย
กูไม่ออกไปหรอก
นี่มึงจะท้าทายกูหรือไงวะ ถึงหัวเราะแบบนี้
ออกไปมึงหรอก
อยากจะลองดีกับกูหรือไงวะ
ไม่ออกไปให้มึงเห็นหรอก
ไอ้นี่แม่งดูเหมือนจะเป็นเด็กอยู่เลยวะ ดูจากท่าทางแล้วกวนตีนจริงๆเลยมึงเนี่ย ไม่ออกมาใช่ไหม
กูไม่ออกไปให้มึงเห็นหรอก
เออกวนตีนดีเว้ย กูชอบจริงๆเลยคนแบบนี้ อย่าให้กูเจอตัวมึงนะไอ้หนูถ้ากูเจอมึงเมื่อไหร่มึงโดนกูแน่ กูเข้ามาแล้วกูอยู่ดีๆมึงจะลองดีกับกู หาที่ตายชัดๆเลยพวกมึงเนี่ย
จะไปออกไปให้มึงเห็น ไม่มีทางหรอก
เออท้าทายกูจริงๆเลยเว้ย มึงนี่แม่งช่างกล้าหาญว่ะ อย่าให้กูเห็นมึงนะ มึงไม่ออกมาถ้ากูเห็นมึงออกมาเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ เฮ้ยไฟนี้นี่มันปีปัญหาอะไรวะถ้าจุดให้มันติดก็ไม่ติดดีๆ กูเริ่มจะหมดความอดทนแล้วต้องมาเจอกับไอ้เฮียนี่อีกตัวหนึ่งมาหัวล้อกลางคืนอะไรของมึงวะ แม่ง เสียอารมณ์ชิบหายเลยวะ มึงยังไม่หยุดอีกเหรอวะ ช่างกวนตีนจริงๆเลยนะมึงเนี่ย โอ้โห นี่มึงหิวไฟหรือไงวะไอ้แมงเม่าเอ้ย มึงมาตรงนี้มึงมาหาไฟชัดๆเลยวะ ไอ้นี่แม่ง หัวล้อกูอยู่ได้ ใจกูเจอมึงออกมานะ บอกเลยมึงตายแน่ไอ้หนู ถึงมึงจะเป็นใครกูไม่สน เออ เสียงไอ้นี่มันหายไปแล้วเว้ย สงสัยมันจะกลัวลุงจริงๆเลยไอ้พวกนี้นี่ ตอนเนี้ยไฟเนี่ยก็ดับเดดับดับดิดดับดิดนะ กองไฟนี่มันมีปัญหาอะไรของมันวะคืนนี้แม่งช่างจะ เป็นเรื่องอะไรหรือไม่รู้ก็กูแม่งไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ทั้งไอ้ตัวนั้นมาหัวล้อใส่กูแล้วก็ ไฟนี่ก็ติดติดดับดับบ้าง เออไม่ติดนะมึง กว่าจะติด กูเหนื่อยจริงๆเลยเว้ย ฉันจะหมดความอดทนแล้ว เอ้ย เหมือนกับว่า มีเสียงอะไรขยับอยู่ตรงนั้น กูจะไปดูสักหน่อยเว้ย ทุกคน เสียงมันเงียบไปแล้วนะไอ ตัวเมื่อกี้ อะไรอีกวะ นี่มึงยังไม่ไปอีกเหรอ ต้องให้กูเข้าไปหาใช่ไหม กูเริ่มจะไม่ไหวกับมึงแล้ว หัวเราะเหี้ยอะไรของมึง
บ้านแล้วนะ
อะไร มึงพูดอะไร ฮะ มึงพูดว่าอะไรเมื่อกี้ กูถามดีไหม
กูจะกลับบ้านแล้วนะ
มึงจะไปกันเหรอ ทำไมไม่เอามาให้กูเห็นก่อนวะ ฮะ นี่มึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ย เออ มึงจะกลับมาก็ไป อย่ามารบกวนกูได้ยินไหม ไอ้นี่นี่หาเรื่องเข้าตัวแล้ว อย่าให้ลุงจับกู อย่าให้กูจับมึงได้นะไอ้หนู ไม่งั้นมึงจะเจ็บตัวเอ้า เออทุกคน เดี๋ยวลุงต้องปิดคลิปแล้วนะ ไอ้ตัวนี้มันมาวุ่นวายกับลุงจริงๆเลย แม่ง มันดูแล้วเหมือนกับจะเป็นเด็กแล้ววะ เด็กที่ไหนว่าไม่ออกมาหัวเราะตอนกลางคืนแบบนี้ กวนคนอื่นจริงๆเลย ถ้าเห็นนะ จะจับหยิกหัวแม่งเลย